พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่วันนี้ขออนุโมทนา แต่ท่านผู้อำนวยการกองโลหกรรมกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงอุตสาหกรรม คือคุณวิจิตรสกุลจันทร์นับถือกันมานานแล้วเป็นลูกศิษย์วันนี้ต้องขอส่งเสริม เป็นผู้อำนวยการกองต่อไปอย่าแค่อยู่อยู่แค่นี้ เดี๋ยวบุญส่งกุศลช่วยท่านจะเลื่อนตำแหน่งไป ในอนาคตการเบื้องหน้าต่อไปแล้วก็นัดหมายเดือนธันวาอีกจะเอาลูกน้องมาเยอะแยะ เอามาที่นี่มากมายแล้วก็จะได้มีเหตุผลท่านอาจจะย้ายตำแหน่งจากผู้อำนวยการกองให้สูงขึ้น ต่อไปในโอกาสข้างหน้าอายุก็ไม่มากอาวุโสยังมีมากกว่านี้ท่านนึกแปลกใจว่าท่านเป็นผู้อำนวยการกองได้อย่างไร ท่านผู้ใหญ่ก็แสดงความดีใจ ยกตัวอย่างหมอจิรพรในแพทย์หญิง สามีเป็นรองอัยการใหญ่ แต่ภรรยาเป็นแพทย์ อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี แต่ละอาวุโสมีต้องสิบคนแล้วต้องเป็นหัวหน้ากองตรงนี้ อาวุโสสิบคนที่แพทย์ใหญ่ๆแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่สิบคงไม่อยาก บอกคุณหมอเฉยๆแล้วไปส่งอาตมาที่ดอนเมืองจะเดินมาทางบินไปสหรัฐ ผู้ อำนวยการ สถานีแต่กองบินมาก็รับ ให้ห้องพิเศษ ตอนรับแขก เราก็เป็นพระธรรมดาบ้านนอกขอกนาเนี่ย แหมเปรงจะไปเหยียบอ่างกะปิที่ดอนเมืองจะตายไป เรามันเป็นพระบ้านนอก แต่เขาต้อนรับอย่างดีมาก เราก็บอกคุณหมอไปต่างประเทศก็ซ้ำอีกนะ อย่าอยู่ เลยทีนี้ทางทางโรงพยาบาลก็ตั้งหัวหน้าขึ้น ตั้งระดาเป็นหัวหน้าพักเขามาแสดงความยินดีกันเยอะเลย และหมอจิรพรไปต่างประเทศกับสามี ทิ้งผลงานไว้กลับมา ฟ้าผ่าลงมาเลย ฟ้าผ่าเลยมาให้รัดดารักษาการหัวหน้ากองไว้ กองนี้ มีลูกน้องต้องแปดสิบก็สิบคน นะ เหลือรักษากองนี้นะแต่กลับมาแล้ว บุญเก่ามาแหละ บุญที่เขาสร้างไว้มาเลยฟ้าผ่าจากข้างบนลงมาเลย ให้หมอจิรพรเป็นหัวหน้าให้คนนี้ออกไปตามเดิม ยังไม่ได้ตั้งคือรักษาการเฉยๆเห็นไหมเนี่ย เป็นได้ไหมได้เดี๋ยวจะมาไปสวดธรรมจักรให้ ที่โรงพยาบาลเลยวิถี แล้วก็เรียกผู้อำนวยการเรียกอะไรมาให้หมด เรียกผอ.เรียกอะไรมา แล้วก็บอกว่านี่ตรงนี้รู้ไหมที่สวดธรรมจักรเนี่ยใครมาเนี่ย กองอำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยใครเป็นคนวางศิลาฤกษ์ไม่มีใครรู้สักคนเดียว บอกนี่จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย แล้วเนี่ยหลวงพรหมโยธีหลวงโปรดปรปักษ์หลวงเกรียงศักดิ์ภรรยามานั่งอยู่ตรงนี้แจกยา เป็นการเริ่มต้นของโรงพยาบาลนี้รู้ไหม นี่ไม่รู้ต้องรู้จริงไว้บ้างเถอะ อุทิศส่วนกุศลให้แก่คนเก่าคนแก่เขาที่เขาสร้าง จอมพลป.พิบูลสงคราม แล้วหลวงปลดปรปักษ์หลวง หลวงเกรียงศักดิ์ยกเข้าหานหักได้นครจำปาสักหลวงพรหมโยธียกเข้าโจมตีเป็นต้น เรารู้ประวัติอย่าลืมพระคุณคน แล้วก็บอกคุณหน้า หมอจิรพรบอกอย่าอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้จอมพลป.คุณหญิงละเอียดมานั่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มาแจกยาแล้วเขาจะรื้อแล้วกองอำนวยการเนี่ยจะรื้อมันเก่า จะสร้างใหม่ไปดูได้เมื่อก่อนนี้เรียกว่าโรงพยาบาลหญิง ราชวิถีเลยไอ้อนุสาวรีย์ไปหน่อยเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ย โลกคนเราต้องรู้ประวัติกัน ไม่รู้ประวัติกันจะไปอุทิศส่วนกุศลได้ยังไงรู้บุญคุณเขาเขาที่สร้างให้เราทำงานบ้าง ถ้าคนไหนลืมพระคุณคนอย่างนี้เจริญไม่ได้ เจริญไม่ได้เนี่ยเนี่ยเรารู้ไหมเราที่ตรงนี้ของใครที่มาอยู่เนี่ยเช่นโรงเรียนเทคนิคปทุมวัน บอกรู้ไหมเนี่ย คือไอ้ครูก็ตีกันไอ้นักเรียนก็ตีกันไอ้ช่างกลเนี่ย เอารูปพระมาพระกรมพระสวัสดิ์มา นี่ที่ของกรมพระสวัสดิ์นั้นเนี่ยรู้ไหม เดี๋ยวนี้สบายแล้วผอ.สบายมากบอกหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่อมาบอกผมสบายมาก นึกถึงเจ้าของที่เขาบ้างที่เขาให้ที่สร้างมาเนี่ย คือกรมพระสวัสดิ์ เราบอกต่อไปหล่อรูปนะไอ้โรงเรียนพาณิชย์ บอกนี่รู้ไหมเนี่ยตีกันเรื่อยเลยแหละเดี๋ยวนี้เป็นวิทยาลัยขึ้นมาแล้วเป็นบ้านของกรมหลวงชุมพร จึงได้หล่อรูปเขาไว้ ในร้อยเอกสุวิทย์เป็นพศของจอมพลสฤษดิ์ไม่มีงานทำ ไม่มีงานทำบอกมาเลยมาเพื่อกันหล่อมาเข้าโรงเรียนพาณิชย์เนี่ย นะ พอเข้าเสร็จแล้วก็นั่นพอหล่อปั๊บเป็นถึงท่านปลัดกระทรวง เห็นไหมเนี่ย ร้อยเอกสุวิทย์เนี่ยเป็นถึงปลัดกระทรวงเนี่ย นี่ครูเนี่ยนี่ลำลึกถึงบุญคุณเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆรวยแน่ๆท่านทั้งหลายไปไหนก็ตามบอกคุณมงคลไปบอกพี่น้องไทยที่สหรัฐ ลำลึกถึงบุญคุณคนนะ รับรองเราไปอยู่บ้านฝรั่งก็จริงนะนึกถึงบุญคุณมันมันมันเหมือนกันไปอาศัยมันหากิน เหมือนอย่างที่ฝรั่งมาอยู่ในประเทศไทยนึกถึงบรมอ่าอ่าเสวตฉัตร คือพระบรมเดชาของมหากษัตริย์ ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยใครมาพึ่งพระสมภารในประเทศไทยนึกถึงไว้ค้าขายร่ำรวยแน่ๆ ถ้าพูดถึงฝรั่ง ขอฝากไว้อย่างนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เราก็ ไม่ได้หยุดนะ โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญจะมาอบรมนี่อยู่กรุงเทพ โรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญมาที่นี่หมด ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมจะมาถวายสังฆทาน ก็จะเป็นใหญ่เป็นโตเพราะเราเนี่ย พลเอกพิมล แล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด ตรงนี้มา มาที่วัดนี้ ขอฝากไว้
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง